และตอนนี้พบกับเรนโบว์เค้กสวยใช่ไหมล่ะ แต่ยังไม่หมดพบกับวงล้อ วงล้อเนี้ยมีทั้งของดีแล้วก็ของไม่โอ และแต่ดวงอะเนอะเอลซ่า เฮ้ย จะได้อะไรอะ ว้าว ได้เนวเทลล่าสีสดใส เย้ เฮ้ย ดีนะที่ไม่ได้ปลาสด งั้นลุยกันเลย หอดีจังเลยอะรสแอปเปิลน่าจะดีอะ ดูสี match กับเค้กเลยอะ perfect ดีมากเอลซ่า แล้วใส่อะไรต่อดีจ๊ะ ก็ต้องตามด้วยรสสับปะรด เปิดฝาแล้วนะ หอม โอ้ยทำไมมันน่ากินแบบเนี้ย ดีจังอะอันสุดท้าย โอ้สีชมพูนี่มันรสอะไรกันอะ สีนี้ใส่มาข้างล่างก็แล้วกัน เฮ้ยเลิศอะอยากกินแล้ว ดีจัง งั้นฉันหมุนบ้างแล้วนะ ไม่ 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 ปลาสดเหรอมาอยู่บนเค้กไม่โอเลยอะเฮ้ยก็ได้ ยังไง ชาเลนจ์ก็ต้องเป็น ชาเลนจ์ เฮ้ยวางแบบนี้เลยก็แล้วกัน อาหารจานแปลกจากช่องของเราเท่านั้น เอาแล้วนะ ตาฉันแล้ว <gasps> สตรอเบอรี่ เย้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  โชคดีจังเลย <laughs> มาวางของน่ากินลงบนเค้กดีกว่าหออิจฉาชะมัดเลยน่าสิเทรคนโชคดีเนอะและสำหรับคนโชคร้ายก็ <laughs> หอ วาซาบินี่ฉันจะทำใส่ชิมิเรื่องไงฟะเนี่ย เอาเลยนะ เฮ้ยกินไม่ลงกันเลยทีเดียวอะแบบนี้วงการขนมต้องสั่นสะเทือนแง่เค้กนี่มัน ว้าวมันบอกให้สาวๆสลับเค้กกัน ฉันบอกเลยนะว่าฉันน่ะคงเป็นคนที่โชคดีที่สุดในวันนี้แล้วล่ะเอามานี่ แล้วเธอก็เอาซาชิมิก้อนโตนี่ไปเลย ยุย กันเลยเอลซ่าโอ้ไม่ พร้อมหรือยัง โอ้มขนมจงมา ได้ขนมมาตกแต่งเยอะเลยอะ แถมยังได้เค้กสองชั้นอีก ทำไมจะไม่ได้บ้างอะ เล็กจุงเบย เซ็งเอานะมาแต่งเค้กกันดีกว่านะทำตามฉันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆใส่เยลลี่ดึงๆลงไป เฮ้ยน่ากินมากมาก เฮ้ยอิจฉา อยากได้มั่ง คอยดูให้ดีนะเพื่อนเดี๋ยวไอจะขยี้ยูให้แตกเลย จริงด้วย อย่างนี้ต้องใส่แมลง แน่ใจนะว่าจะใส่ลงไปอ่ะไม่น่ากินแถมยังหลอนน่ากลัวชะมัดเลย ไม่อยากจะดูแล้วใส่แมงมุมด้วยเธอบ้าไปแล้วเหรออันไหนดีนะ ขอสลับเค้กละกันนะ รับรองติดใจชัวร์เค้กสุดหลอนสยองขวัญ อะไรอ่ะอ๋อแผนปัญญาอ่อนฉันไม่ได้หรอกเนี่ย ชิมแป๊บ มองแป๊บเดียวก็รู้นะว่ามันเป็นเยลลี่หนึบๆอ่ะเหรอจะว่าไปมันก็อร่อยดีนะขอบใจนะจ๊ะเพื่อน ไม่จริงนะ ทำไมมันไม่ได้ผลน่ะ นี่มัน สมน้ำหน้าแม่มุมยักษ์ตัวเป็นๆเลย พร้อมกันหรือยัง ว้าวเค้กเนี่ยสะอาดตาสุดๆไปเลยอ่ะ แต่ว่ามันดูจืดไปไหมพวกเธอว่าเธอสองคนจะต้องตกแต่งเค้กนี้ด้วยแยมขนมพวกนี้เอาล่ะได้เวลาโชว์ฝีมือกันแล้วจ้า ได้เลยเอลซ่าเธอจะทำอะไรเหรอโอเคมาดูกันก็แล้วกัน <laughs> เอาละนะ เอาสีอะไรก่อนดีงั้นระบายสีเหลืองก่อนก็แล้วกันนะฉันขอตามด้วยแดง แต่ละสีมีรสชาติที่ต่างกันนะเจ๋งอ่ะเปลี่ยนสีเขียวดีกว่างั้นฉันขอรสสับปะรดกวนก็แล้วกัน ดูเข้ากันดีจังเลยอ่ะรู้สึกว่าพวกเธอสองคนจะทำออกมาได้ดีเชียวนะว้าวสีออกมาเด็ดมากๆเลยสาวๆเอาไงต่อฮะอะไรอ่ะเธอ ถังต้องมาเรามาผสมสีทั้งหมดกันเลยดีกว่ามะว้าวเทรซี่ความคิดดีมากใช่เราจะได้เค้กเรนโบว์ยังไงถ้าไม่ผสมกันแบบนี้ งั้นฉันจะเทแล้วนะ ว้าวว้าวนี่มันสวยจังเลยอ่ะเค้กเรนโบว์สุดน่ากินเทรซี่ไอเดียนี้ต้องยกนิ้วให้เธอเลย เค้กนี้สวยไร้ที่ติกินกันเถอะ ได้ <laughs> แบบนี้ทุกคนก็ happy ตกแต่งสวยจังเธอสองคนทำงานกันเป็นทีมเชียวนะอร่อยใช่ไหม <laughs> สมควรแล้วล่ะ <laughs> เปิดฝากันเลยได้ แค่คำถามเหรอ ทั้งสองก้อนเลยจะได้อะไรกันนะ น่าจะมีทางเดียวที่หาคำตอบได้ต้องตัดเค้กว่าแต่เอากระเป๋ามาทำอะไรล่ะเนี่ย เจสซี่ <laughs> ในที่สุดก็เจอมี่แล้ว ฉันจะตัดแล้วนะ <laughs> ข้างในมีอะไรกันเอ่ยเอาออกเลยนะ เสียงอลังต้องมา ว้าวเค้กเรนโบว์รสมากแม่ รีบตัดเค้กของเธอเลยอยากรู้จังเลยอะว้าว งอมจะว่าไป รสชาติแปลกๆฮะ ข้างในจะมีอะไรอ่ะหาเลยแล้วกัน เอาล่ะ และแล้วมันก็คือ ชีสบูดชีสเน่า3,000 ปี กลิ่นส้มที่ไหนลอยมา ดีเลย งั้นขอลองชิมเค้กเรนโบว์หน่อยนะ เสร็จฉันหม่ำเลยนะ แรม โอ้ ภูเขาเบอร์เกอร์ แล้วก็ <gasps> เค้ก candy พวกเธอได้โชคเข้าข้างอีกแล้วนะ มากินกันเลย กินแล้วนะ โอ้ใช่แบบนั้นแหละอร่อย นี่เอลซ่าเธอลอกฉันเหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว นี่ไงแบบนี้ทรีซี่ดูดิ <gasps> เบอร์เกอร์ tower มันเหมือนเค้กของฉันเลยขอกินหน่อยสิ อันเดียวนะ ไม่ นี่เธอไม่เคยเล่นจังก้าเรื่องไงเนี่ย ฮะไม่เบอร์เกอร์โดนเค้กจะไปแล้วเฮ้ยเซ็งเป็ดเลย ใช่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย กินกันดีกว่า เฮ้ย ก็ได้อะ แม้ยังไงก็ยังเป็นของอร่อยทั้งสองอย่าง แม้มันจะรวมกันก็ต้องอร่อยอะใช่ไหมะ เปิดเค้กก่อนเลยนะ เค้กพร้อมของตกแต่ง ตาเธอแล้ว ได้อะไรอะ มีชิ้นเดียวจะแต่งได้ยังไงแล้ว จริงด้วย ต้องมีลายผ้า พร้อมยัง เริ่มได้ <laughs> คลุมเค้กไว้ สีแบบที่กินได้อะเนอะ ฉีด เค้กเรนโบว์แกะผ้าออกได้จ้ะ <gasps> หรูหรามาก เกือบลืมใส่เยลลี่จิ๋วอะ เลิศ <laughs> หาสวยกว่า ฉันไม่ยอม ของฉันจะต้องสวยกว่าดิ ได้เวลา จบเจ้าสาว ของฉัน ขอยืมสีแป๊บหนึ่งนะคะ เฮ้ย คอยดูนะ ฉันจะต้องชนะเลิศแน่นอน นี่ ต้องเร่งมือสายฟ้าแลบเดี่ยวไม่ทัน พร้อมนะ เอาล่ะเท โอ้ จะทำอะไรของเธอ โอ้ไม่ เละเลย ไม่เหลือชิ้นดี <laughs> สมน้ำหน้าอดเค้กแล้วไหมล่ะ โอเค เปิดกันเลยหุยดูช็อกโกแลตสิเธอ ดีจัง กินแล้วดีกว่าจะรออะไรแล้ว คะแนน10 เต็ม 10ไปเลยค่ะ ไม่ลองสีชมพูดูล่ะ โอ้ใช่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 ไม่ผิดหวังเลยจริงๆอะ โอ้โหเทรซี่นี่เธอหิวมาจากไหนเนี่ย <laughs> ก็ของมันอร่อยช่วยไม่ได้คนมันชอบอ่ะจื๋ยเธอโอเคนะ เอลซ่าต่อเลย แกะทีละอันก็แล้วกัน เจ๋งเอามาต่อกันแบบนี้จะได้สวยๆนะคนมีอารยธรรมเขาทำกันแบบนี้อ่ะนี่เธอจะต่อให้ถึงนอกโลกหรือยังไงเนี่ย <gasps> เอลซ่าหอคอยคิดแคท เทรซี่เธอจะทำอะไรนะไม่ โธ่เค้กสวยๆของเอลซ่าละลายหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่ ยายขี้อิจฉาเอ้ย ฉันรู้แล้วอะไรจะดีไปกว่าสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตสีกันล่ะ โอ้ใช่ สตรอเบอรี่ก็ได้กลิ่นของเลมอน แล้วก็ความหวานของช็อกโกแลต <laughs> สมน้ำหน้า เปิดเลยสาวๆ อู้ไข่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ ดูสิ เค้ก เอาไข่ตกแต่งเค้กเหรอ จะสวยไหมเนี่ย แต่งเลยดีกว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าสวยแค่ไหน ต้องเบาๆมือนะ ว้าวอ้าว หน้าเค้กแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร สวยงามมาก มากินได้ แค่ตกแต่งเค้กมันก็สวยอยู่หรอก แต่จะกินได้หรือเปล่าเนี่ยสิ ลองคำหนึ่งก่อนก็แล้วกันฮะ อะไรกันน่ะขนมไข่ อร่อยไม่เบาว้าวจริงเหรอ เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะ เอาเลยนะ ได้เวลาลองแล้ว ขนมไข่จ๋า ไข่ของจริง สวยอีกแล้ว เสียงเธอดังตุ๊บเลยนะเนี่ยเพื่อน รีบไปอาบน้ำซะไปเธอจ๋า สงสารขอบคุณทุกคนที่รับชมกันนะ วิดีโอใหม่ลงมาตลอดเลย อย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่งด้วยล่ะ บาย